เจ้าคุณไพรสารภาพมา ทำไมไม่มีหัวใจ
นี่ผมไง
ก็ผมไงเอ้ยจับไมค์ที่หัวใจเต้นหรือเปล่า อ้าว คนต้องมีหัวใจสิ
ทำไมหัวใจวายไม่เต้นน่ะ
หัวใจวายแล้วเหรอ
อ่ะจับใหม่จับใหม่ทุกคนมีหัวใจหนึ่งดวง ใช่ไหม
ก็มันไม่ได้
นานมาแล้ว กันก็เริ่มเข็นฆ่ากัน เป็นที่สนุกสนานของเทวดาน้อยยิ่งนักเทวดาน้อยก็บินขึ้นมาพร้อมหอบเอาหัวใจ เป็นสิ่งที่เขาใช้ชีวิตจริงๆ
มีหน้าไปเปิดหีบสมบัติสิเปิดมีผีพุ่งมา
นี่เด็กๆอยู่ที่บ้านของชาวนาจริงๆนะครับชาวนา ภาคกลาง นะครับก็เจาะจงเป็นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับลักษณะของบ้านก็เป็นแบบนี้ นะคุณครูยืนอยู่ตรงนอกเรือนชาน ก็จะมีโอ่งมี เขาก็อาบน้ำอาบท่ากินตรงนี้ครับก็ทานข้าวกันตรงนี้ แต่ลักษณะนี้ก็เป็นบ้านคนมีสตังค์หน่อยนะครับ ส่วนหลังนี้เนี่ยจะเป็นหลังที่ มีคนอยู่จริงๆชาวนาที่มาอยู่ที่นี่นะครับแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์ควายไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่นี่จริงๆ
ว้าว
เด็กๆรู้จักใต้ถุนหรือเปล่าเมื่อกี้ครูถามเพื่อนบางคน ไหนตรงไหนเรียกว่าใต้ถุน
ก็คือตรงนี้
แหมเมื่อกี้เพื่อนหลายคนมานั่งริมตรงนี้ มานั่งฟังคุณครูเล่าเรื่องบ้านไทยโบราณ
บ้านผีโบราณมีเปล่าปืนด้วย
หมีเอาไว้ปืนยิงสัตว์หรือเปล่า
คุณเล่าบ้านผีโบราณ
เวลา เด็กๆเคยดูหนังเรื่องแม่นาคป่ะแม่นาคพระโขนงนางนาคเนี่ย
ไม่
เคยดูเปล่า ไม่เคยดู
เคยดูการ์ตูนอ่ะ เคยดูการ์ตูน แต่ไม่เคยดูหนัง
เขาอาบน้ำกันตรงไหนรู้ไหม ตรงนี้แหละครับ
ว่าแล้วจะต้องเป็นตอนนี้
ตรงนี้ เขาทานข้าวกันตรงไหนครับ ตรงนี้แหละครับ แล้วทำกับข้าวที่ไหนครับ ห้องนู้น แล้วใต้ถุนทำไมเขาถึงปล่อยให้มัน ยกสูงอย่างนี้บ้านไทยเนี่ย
เวลาน้ำท่วมด้วยแล้วก็สามารถเลี้ยงสัตว์ใต้ถุนได้เก็บของได้แล้วก็เวลาน้ำท่วมอะค่ะ
เด็กๆเก่งมากมีความรู้ สยามสามไตรนี่มีความรู้ดีมาก นะครับเขาก็เอาไว้เก็บ ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากฉันไม่สนใจ สมมุติว่าเขาจะต้องเปลี่ยนถิ่นฐานเนี่ย เขาเอาบ้านไปได้ไหมครับ เอาไปได้ครับบ้านเนี่ยถอดได้เป็นชิ้นๆเลยบ้านทรงไทยโบราณเนี่ย นะถอดสลักเป็นชิ้นๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาอะไม่มีตะปู นะครับเขาใช้สลัก
เป็นเกลียว
เป็นสลักเป็นลิ่มที่ทำด้วยไม้ แกนไม้แข็งๆก็ตอกเข้าไป นะครับ ถอดได้เหมือนเลโก้เหมือนที่เด็กๆเล่นเลย เจ๋งเป้งไปเลย ถอดเป็นชิ้นๆเลยครับแล้วสามารถต่อประกอบกลับได้ภายใน7วัน10วันก็เสร็จละ ถ้าทุกคนช่วยเหลือกัน งั้นบ้านลักษณะของทรงไทยนี่เกิดแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามถิ่นและขยายได้เรื่อยๆนะครับลักษณะของกระเบื้องไอ้แผ่นไม้ที่เป็นแบบนี้ แผ่นพื้นเนี่ยเขาก็จะเว้นช่องไว้เพราะว่าเวลาฝนตกมันก็จะชะลงไป นะตอนเด็กๆเนี่ย พอคุณปู่ คุณย่าชวดเล่าเรื่องผีนี่ให้ฟังนะ เราจะไม่กล้านั่งตรงนี้เพราะมันมีรูกลัวว่าอะไรมา ชัยก้น นะครับโหจะมีเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวเรื่องพวกนี้เยอะมากฟังเปล่า
เรือนบก
เด็กๆเดินดูบ้านนะครับ บ้านชาวนาบ้านเรือนทรงไทยแบบโบราณอยู่ เดี๋ยวคุณครูพาเดินไปดูควายจริงๆ
คราวที่แล้วที่มาจำได้ว่าได้จับของควายด้วย
ทำไมนะใส่หมวกแดงแล้วทำไมนะ
อ๋อควายเดินเยอะเว้ย
เหรอเป็นความเชื่อที่ผิดลูก เดินไปดูมีหลายตัว เนี่ยเขาน่ารักไหมล่ะ
เพื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนเหรอ
ทำไมไม่เอาผ้าแดงๆมาอย่างเงี้ย
สวัสดีพี่
เพื่อนใครเพื่อนเฮียม่อนเหรอ เพื่อนใครเพื่อนมีนเหรอโอ้โห ไปทักทายเพื่อนตรงนั้น มีควายเผือก เขาเรียกว่าสนสะพายไงลูก เพื่อจะบังคับมันได้
ได้
เด็กๆ
เหยียบหางมันเหรอ
น้องกำ ทะเลนมาก อ้าวไม่ขี่มาแล้วเหรอลูก
เดี๋ยวพวกผิด
โอ้เดี๋ยว
อ๋อเขามีชื่อด้วยมนุษย์นี่ไง นี่ก็ชื่อปาน22 ปีนะ ชื่อปานหรือป่าน ปาน
คุณแหลมตัวนี้ตลกมากเลยอ่ะ
ชื่อคุณมะลิ คนนี้ก็ชื่อคุณมะลิ มะลิเขายิ้มเก่ง
มันยิ้ม
หนูอยู่ตัวไหนมีน
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอชอบตัวนี้เหรอ
ครับระวังครับตัวนั้นนะระวังครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยหมวกแดงด้วย
ระวัง
ดู
ขี้โกงครับระวังครับ
ขวิดเลยขวิดกันให้ไส้แตกไปเลย
นี่แมมมอสโดนไปแล้วครับ
ตัวครับ
หน้าคืออะไรนะครับ
ตัวนี้น่ารัก
หน้าเด่น
หน้าเด่น
หน้าแด่น
หน้าแด่นหน้าแด่น
หางดอก
นี่อะไรเนี่ย
หางเขาเป็นดอกด้วย
กล้วยนะ
อ๋อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
พญาควาย
ครับโชว์หน่อยครับ
ยากหน่อยเป็นพญาควาย
โชว์หน่อยนะครับ
โอ้เร็ว
หยิบตีมันนะ
ขำอะไร
ลุกเลยอ๋อ
พญาควายลุกแล้ว
อ๋อนี่คือพญาควายเลย
ครับตัวนี้พญาควายครับ
ขาเลยนะพี่
หน้าเด่น
หน้าเด่น
ขาด่างขาด่างครับ
หน้าแดน
ขาด่างขาสีดำ
อ๋อ
ขาด่าง
หางดอก
มันมีห้า
หน้าเด่นหางดอกขาด่างแล้วอะไรกัน
กีบด่างปาก
กีบด่าง
แก้ว
ปากคาบแก้วคือไง
ข้างขึ้นมาสีดำครับช่วงนี้
ตรงนี้เหรอ
ในข้างใน
อ๋อในข้างในเหมือนลิ้นดำอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ลิ้นก็ดำด้วยครับ
เอาเหรอ
ครับโอ้
หัวเราะอะไร
ไม่เอา
หัวเราะอะไรชอบใจ
อ๋อดูหางเนี่ย
แหลมจับลูกมันได้ไหม